ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวปลาไหลนะครับผม สำหรับเย็นนี้ช่างดุลก็ อีกเช่นเคยตามเคยนะครับ ว่า ทุกคนถามว่า พ่อแม่พันธุ์ ของช่างดุลเนี่ย เอาอาหารอะไรให้ครับ นี่ดูได้เลยครับ เป็นอาหารเม็ด เป็นอาหารเม็ดนะครับ เป็นอาหารเม็ด เป็นพวกอาหารปลาดุกโปรตีน38เนี่ยนะครับ แต่ เป็นโปรตีน38แต่ช่างดุล ได้มา mix พวกอาหาร แต่ ช่างดุลจะผสมกับปลาสดนะฮะพวกปลา เราเอามาป่นนะเอาเครื่องบด เอาเครื่องบดเป็นปลาพวกปลาตะเพียนปลานิลหรือพวก ปลาสร้อย ปลาเป็ดก็ได้นะครับผมเอามาล้างล้างล้างทำความสะอาดแล้วก็ เอามา บดแล้วก็ใส่ตู้ช่องฟิตไว้ ก็1 กิโลก็พ่อแม่พันธุ์ของช่างดุลก็จะใช้อยู่3 ขีดนะครับ1 กิโลต่อ3 ขีดนะฮะส่วนผสม ของพ่อแม่พันธุ์นะครับผม ก็จะ ผสมไปด้วยพวก วิตามิน จะเป็นวิตามินตัวนี้เลยตัวนี้10ช่างดุลจะใช้อยู่10 กรัมนะฮะ10 กรัมก็ประมาณนี้10 กรัม คำนวณคร่าวๆนะ10 กรัมก็โรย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  โรยนะฮะพ่อแม่พันธุ์เราต้อง บำรุงเขานะฮะ แต่ช่างดุลไม่ได้ให้ทุกวันนะฮะพ่อแม่พันธุ์ช่างดุลจะเว้น ไป2-3 วัน3 วัน ต่อครั้งหนึ่งนะครับ แต่อาหารก็คือต้องเป็นอาหารต้องเกรด ให้แบบคล้ายธรรมชาติได้เลยนะครับ บางวันบางรอบช่างดุลก็จะเป็นพวกปลาบด พวกปลา เป็นปลา ตะเพียนปลา หมอปลาอะไรช่างดุลก็บดฮะบดไปเลยบดแล้วก็ผสมพวก โปรตีนพวก วิตามินพวกแร่ธาตุอะไรเสริมต่างๆตามสูตรของช่างดุลครับก็ ช่างดุลก็ไม่ได้ให้เป็นก้อน เป็นปั้นเป็นนี่นะฮะสูตรช่างดุลก็คือ พ่อแม่พันธุ์ก็ ให้ประมาณนี้ฮะ ลงไปเขาก็จะกินเลย เดี๋ยววันนี้ช่างดุลพาไปดูครับ ก็จะ เหลวๆหน่อย ช่างดุล ขี้เกียจปั้นนะฮะ ก็จะใช้ประมาณนี้ ให้เขาได้ดูดกินง่ายๆ ได้ย่อยง่ายๆท้องจะไม่ได้อืด ก็ว่างั้นนะฮะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยว ช่างดุลพาไปดู ครับลืมบอกไปว่า ตอนเราตวงนะฮะตวงตอน อาหารแห้งนะฮะอาหารของเราแห้งนะฮะใช้ว่าตวงถ้าตอนมีน้ำนะฮะ เราตวงตอนอาหารเรา แห้งอยู่ ไอ้พวก จ้าหรือพวกโปรตีนอะไรที่เราผสมลงไปก็คือเราต้องละลายน้ำก่อนนะครับ ละลายน้ำเสร็จแล้วก็ค่อยมาราดกับ อาหารนะครับ ก็ เป็นแนวทางสำหรับคนที่ จะเลี้ยงปลานะครับขุน ช่างดุลเลิกงานมาก็ประมาณนี้ทุกวันนะครับ บางวันไม่ได้ เข้าไม่ได้กลับก็นั่นแหละ ฝากแม่บ้านเขา ครับผม โอเคครับเสร็จแล้วเดี๋ยวช่างดุลพาไปดู การให้อาหารพ่อแม่พันธุ์ของช่างดุลนะจะได้ดูบ่อของ ช่างดุลไปเลย ว่า ทำไมปลาไหลได้จ่ายลูก ปีนี้ทำไมได้จ่ายได้เยอะขนาดนี้ไปดูกันเลยครับ ครับ เดินผ่านบ่อน้ำมานะครับ ก็ คือพายุเข้าไปก็ บ้านช่างดุลก็ น้ำอาจจะปิ่มๆหน่อยนะครับผม ให้อาหารสำหรับการให้อาหารของช่างดุลฮะไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ช่างดุลจะพ่อแม่พันธุ์นะครับช่างดุลก็จะวางลง แค่นี้นะครับ เขาจะไม่ละลายนะฮะอาหารก็จะเป็นก้อนเหลวๆอยู่นี่แหละก็วางก็จะเป็นก้อนอย่างเงี้ย เดี๋ยวพ่อแม่พันธุ์เขาจะมากินเดี๋ยวรอสักครู่นะ เดี๋ยวไปบ่อใหม่ก่อนนะครับ ไปบ่อใหม่ นะครับ มีใครเห็นไหมครับ โอเคครับนั่นแหละก็คือที่ให้อาหารที่เดิมของ เขานะฮะช่างดุลจะวาง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ก็ไม่ได้ให้เยอะนะบ่อหนึ่งช่างดุลใส่พ่อแม่พันธุ์แค่4ตัวครับไม่ได้ใส่เยอะครับผม ครับ ก็จะให้ไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ มีอยู่20บ่อครับ24บ่อทั้งหมด ก็ขอไปนะฮะเพราะว่า ทั้งถ่ายให้ดูด้วยแล้วก็ ให้อาหารไปด้วยมันไม่ค่อยถนัดครับ นะครับก็บ่อต่อไปครับ ช่างดุลก็จะพยายามถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ การให้อาหาร พ่อแม่พันธุ์ ครับก็บ่อต่อไปครับก็ให้ที่เดิมครับให้ที่เดิมเขา จะรู้เวลาเราให้ปุ๊บเขาจะรู้เลยเดี๋ยวเขาจะมากิน บ่อต่อไปครับก็ให้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็จะโดดขึ้นมากิน นะครับผม ก็ บ่อต่อไปเลยครับผม เรามารอกินแล้ว ไป ก็ อาจจะเป็นอุปสรรคอยู่บ้างนะครับ นะครับ อาหารปลาไหลลงไปกำลังคว่ำลงไปเลยครับผม ขออภัยนะครับ ช่างดุลก็ให้ประมาณแค่นี้นะครับไม่ได้ให้เยอะนะฮะ เขาก็จะเป็นก้อนเหนียวๆอยู่นี้นะเขาจะไม่ละลายนะฮะ ก็จะใช้เวลา ในการละลาย บ่อต่อไปเลยครับก็ ให้ที่เดิมนะครับ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมากินเองของเขา บ่อต่อไปครับก็ให้เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมกับการให้ เรื่อยๆครับสุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายก็เหลือประมาณนี้เลย แล้วช่างดุลจะได้ให้บ่อสุดท้าย ครับ กินได้นะครับ พ่อแม่พันธุ์ ก็ที่เหลือก็ไปล้างใส่บ่อหอยเชอรี่สีทองนะฮะที่ช่างดุลเลี้ยงไว้เอาไว้ ทำอาหารพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผม เดี๋ยวก่อนจะขึ้นฮะช่างดุลจะให้ดูว่า ปลาไหลช่างดุลมันไข่ยังไงนะครับทำไมมันต้องไข่ 2-3 วัน รอบนึงนะครับผม ก็ ประมาณนี้แหละครับแต่นี้ แบบนี้ไม่ควรทำนะฮะเพราะว่าจะทำให้ปลาไหลเขากินไข่เขานะฮะ อันนี้ช่างดุลก็เสี่ยงนะฮะ แค่นี้นะครับผมทำให้ดู โอเคครับผม ก็ ไข่อยู่สี่ห้าลังนะฮะผมตอนนี้ สุดท้ายเลยครับนี่ อาหารปลาไหลของช่างดุลก็มีพวก หอยสีทองนะครับ คนกินด้วย คนกินหัวปลาไหลกินพวกกี้พวกอะไรไป ก็ เศษอาหารที่เรามันเหลือแล้วก็มาล้างลงเดี๋ยว พวกจะมีพวกหอยขมนะฮะหอยขม ช่างดุลก็เลี้ยงไว้ เอาไว้กินเศษอาหารอะไรครับ พืชน้ำที่ช่างดุลให้ก็คือพวกผักพายผักอะไรนะครับผมที่อยู่ตาม บ่อปลาไหลเอามาเลี้ยงหอยฮะแล้วก็เอาหอยให้ปลาไหลครับก็จะวนกันอยู่อย่างเงี้ย ก็เอาพวกปลาพวกอะไรที่ราคาถูกๆโลละ10 บาท5 บาทเพราะบาท ช่างดุลก็จะเป็น นครสวรรค์ครับปลาก็จะราคาก็จะถูกหน่อย โอเคครับผม เดี๋ยวพวกหอยพวกอะไรเขาก็มากินก็จะมีไซส์สวยๆพวกหอยสีทองนะฮะ ครับผม จะเป็นไซส์กำลัง ก็กินไปหลายรอบนะครับผมก็2 บ่อ 3 บ่อก็เยอะอยู่ก็ปล่อยไว้ที่บ่อดินก็มีนะฮะ โตไวโตเร็วนะฮะโตเร็วมากเลยหอยจีทอง สภาพบ่อนะครับ ก็ตอนกลางคืนนะฮะก็ไม่ค่อยจะรบกวนเขาเท่าไหร่ เป็นเวลาหากินของเขานะครับผม งั้นก็ ตอนนี้ก็ ฝนก็เริ่มตกนะฮะพายุเข้า โทรศัพท์ก็เริ่มมีปัญหา พอฝนตกใส่หน้าจอแล้วก็ ขอบคุณครับท่านที่ติดตามรับชมช่างดุลนะฮะก็ ขอเป็นกำลังใจนะฮะสำหรับคนที่อยากเลี้ยงอยากเพาะพันธุ์ปลาไหลนะครับ ก็ไม่ ต้องคิดอะไรมากมายนะก็ทำไปเรื่อยๆอย่าไปอะไรมากมาย อย่าไปเร่งรีบ กับของพวกนี้นะ นี่สภาพบ่อของช่างดุลนะฮะก็คืออันนี้เลยครับ ก็ ถามว่าไข่ไหม ปีนี้ก็ แค่นี้นะฮะแต่ว่าการบำรุงเราต้องบำรุงรักษาให้ดีนะครับผม บ่อแรกที่ลงไปนะฮะ ก็จะหมดไปแล้วแต่ช่วงนี้ก็คือเรารบกวนเขาแล้ว ก็ช่างดุลก็จะไม่อะไรมากมาย เพราะว่าเวลาเขากินอาหารก็เหมือนเราครับผม เราต้องใส่ใจเขาให้มาก โอเคนะครับผมนี่ก็คือ ที่ปลาวางไข่สำหรับของช่างดุลฮะปีหน้าก็ ช่างดุลจะขยายอยู่ที่600ตัวนะฮะตอนนี้ช่างดุลมีแค่80ตัวนะฮะพ่อแม่พันธุ์ ที่ได้ลูกพันธุ์ปลา 10,000 กว่าตัวนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะ ไปว่าทุกท่านที่ผิดพลาด ในการเลี้ยงอะไรก็ ทักหาช่างดุลได้ ตอบทุกคำถามตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม นอกเหนือเวลางานนะฮะ นอกเหนือเวลางานตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมโอเคครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม